มาเลยนะ
เฮ้ยรัวแล้วเว้ย
โอเคออฟไลน์
ไง
ดูคลิปแบบ เกมดูคุมอะไรอ่ะมันขับรถเนี่ย
มันมายังไม่รู้
ไม่รู้ดิ ภาพเหมือนเลย
save save ได้ยัง save ได้ยัง
รอต้องรอเขาบอกแพท มาตอนไหนรถรถอะไรเขาบอกอยู่รถยนต์
เดี๋ยว replay ได้ เอาทีละคนก่อนขึ้นมาข้างบนก่อน
รถดีอ่ะ
เออ
ใครจะเริ่ม
พี่ก้องบอกเซิร์ฟจะปิดแล้ว
ใครบอก
กล้องพี่ก้อง
เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟเราหรือว่าตัวเกม
ตัวเกม
ตัวเกมเหรอ
เออ
เฮ้ยใครบอกวะ
กล้องเขาบอก เว็บยังไงล่ะ มากับแม่นนั่นอ่ะ
โอ้ยรัวใครวะ เอาทนายหมดชิบหาย
อ๋ออัพไป
เวลา
นั่นแหละใครจะรัวก็รัวไปเลยยังไงเราทำได้
เดียวจ้ะ เข้าแล้ว
อ๋อ
เอาให้ร้องไปเลย ลูกหมด
ไม่เห็นมีข่าวมาเลยวะ
น่าจะมั่วนะเนี่ย
รู้หมดมีชื่อฆ่าตัวตาย
ใช่แล้ว โมเดียวกัน
เอา เอ็ม โฟร์ ไปดีกว่า
พี่รัวเลยไม่รู้เลยใครรัว
ใคร
โหตอนนี้คีวอลซีแม่งลดไอ้เหี้ยลดกระหน่ำเลยเขาว่า
ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรนะ
คีวอลซีอ่ะ
สวยงาม
เหลือสี่ร้อยเองสี่ร้อยห้าสิบ
เอ้า เล่นเล่นว่ะ
สี่ร้อยห้าสิบแล้วอ่ะ
ไปไปแอบลงคนเดียวก็ได้วะ
โดดได้ไงวะ
ถูกขาด
โอ้โหเป็นรูปตัวเอ็กซ์เลย
แต่เราซื้อก็ค่าแรงก็ต่างกันแค่ห้าสิบ
ไม่มีเสียงว่า
ยากเหมือนกันนะเวลาทำอ่ะทีเวลาไม่ตั้งใจทำมันติดจังเลย
ไม่ได้เหมือนกูเจออะไรดี
เฮ้ยโดนโดน
ปัญญา อ้าว อ้าวอ้าว
เฮ้ยยิงไม่มีเสียงโคตรโหด
โดนยิงโดนยิง
โคตร โคตรเอาไอ้ที่ไม่ไม่ซูมนี่มันก็ยิง
ผมเข้าไปเซิร์ฟเราก่อนดีกว่าป่ะเข้าไปดูของ
รัวได้นี่หว่า
ไม่เลยไม่เลย
ยังไงอะมาคนเดียว
ลูกสุดท้ายทำไมเป้าก็ตรงเลย
โอ้ไอตัว
กำ
อ๋อเรื่องนี้
หัวฉีกเลย
อายุกันนะ เลือดเนี่ย
ต่างคนต่างไม่ติดเลย
เอ้าใครอยู่ในเซิร์ฟ
เออเป็นใครอ่ะ
เออนี่แม่
อืม พี่ป้องเขาต่อเหรอ
ไม่ต่อ
พี่ป้องเขาบอกหมดวันนี้เขาเขายังไม่หมดเหรอ
ต่อได้ขนาดจะช้านะ
ยิงน้ำดีกันแล้วเฮ้ย
ไม่มีว่ะ ต้องเข้าไปแน่เลย
ไม่มีติดเลยเอ้า
เอ้ยหาย โอ้เล่นเกียร์เลยเว้ย
เขาเรียกสะบัดเมาส์ยิง
ใครอยู่ในแบบมาเรื่องภาคเป็น
โอ้ยเกียร์ละทอง
แม่นที่ไหนเลย
เฮ้ย เมื่อจะรัววะ ตั้งแต่ตอนนี้ไม่รัววะ
แต่ออนไม่อยู่ เข้าไหม
ไม่รู้อ่ะเหมือนที่บอกว่าได้เมื่อกี้ไม่รู้ว่าใครนะ
โอ้โห
เนี่ยรัว หัวแตกทิ้งรัวเลยอ่ะ
โอ้ย กูผิดทำต้องนานยังไม่รัวเลยนะ ทำไมตอนนั้นมันรัว
เออ
แล้วมันเล่นละอ๋อที่มุมมุมดีว่ะไม่แต่มันก็ไม่รู้ไงไม่ได้ยินเสียง
เป้าค้าง ใช่ใช่เป้ามันไม่ดีดเลย ร้องนะแค่มันมีปืนทองยังร้องเลย เอเค เดี๋ยวเอามาโชว์อีกผมกลัวนะ <laughs> ลุงจะซื้อเหรอ ซื้อเป็นอะไรเอ็มทองไง ลุงซื้อเอ็มทองเหรอ นี่เร็วแล้วนะไม่โดนเลยเหรอ
โอ้โหไม่เลยโดน โดนลุม
ทีติดสองสามทีแค่นั้นแหละ
โดนเด็กเหรอ
ไม่ตกใจ
<laughs>
ไอ้หมีมาตีกอล์ฟกันนะ
ไม่จำเป็น อ่าไม่ดีดีกว่า
อีรัวแล้วตูนรัวแล้ว
ไอ้เซิร์ฟแม่งยังอยู่
ตูนรัวแล้วตูน
ก็ยังอยู่
โอ้ยยิงไม่เลยเซิร์ฟยังอยู่เลยนะ
ตูนรัวอีกแล้ว
อยู่ยังอยู่ยังอยู่
กล้องหมดหมด อะไรวะงงไหมเนี่ย
เอมั้งก็คงหมด
ต้องยิงพร้อมกันนะ เวลารัวทีหลายที
นี่วงไหนอ่ะ
อยู่เคลียร์อยู่ตามไปไปไงอะไรไปไป เล่นกันบน
อ๋อ
หรือว่าไง เออไอ้นี่ด้วยไอ้นี่ด้วยไอ้หายมันแบบว่าเราเหมือนกับว่าเราเอาของในคลังใช่ป่ะ ถ้าเอาเอาแล้วมันมีอยู่สองอันเนี่ยเราเราเราไม่ดึงมาทีละอันเลยนะ
โอ้โหมัวแต่วนกับปืนปืนที่มายิง
เราดึงมาทีเดียวไม่หมดเลยนะสองอันแล้วอ่ะ ก็ที่อ่ะ งงเลยอ่ะไอ้เกี่ยว
ยิงไม่ออกเว้ย
แต่เอาไอ้เอากล้องส่องทางไกลมาสองอันเนี่ยไม่ดูตา
อุ้ยโดนลุม โดนลุมอยู่ทางวะ โอ้ยไม่เล็งด้วยโคตรโหดเลย โอ้โหไม่เล็ง
มันจริงๆแล้วอะเล็งแต่ เวลาเก็บปืนอะเร็ว อุ้ยหัวฉีก
ชื่อเป้ยังเล่นอยู่เลย
เออมันเล่นอยู่ในนั้นแหละ น้องพี่มอนเขามั้ง
โอ้ยเอฟ ไม่ปล่อยให้รอดไปเลยละ
ใช่ใช่น้องเป็นน้องพี่มอนอ่ะ
ใช่ใช่เห็นพี่มอน มอนโดนไปแล้ว
บอกเขาต้อง
เออติดอีกแล้ว
ฮะฮะ
อ๋อติดอีกแล้ว
บอกเขาต้องแบน
เอ้ย
ไม่รู้เห็นพี่ก้อง
ตูนจะติดบ่อยสุดเลย
รู้ว่าบอทหรือเปล่าเด็ก
โอ้โหใครรัววะเมื่อกี้ปรืดเต็มหัวนะหัวแตก โอ้โหไม่มีเสียง
สัตว์ กินตรงๆแล้วนะ
เฮ้ยใครวะ ดามที่อ้อย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เจอตุนว่าน
ฟิวอะ
ไปไปทีเอสเราว่าป่ะไปแย่งแย่งคนคนที่
พี่ฟิวเลย
ไปลากคนด้วย
ไปแบบเลย
ไปอ่ะ
ยาไม่มีเลยว่ะ
นั่นไงนั่นไงตัวแล้ว
ก็ไม่มี ก็หาอยู่เหมือนกัน
ตูนบ่อยสุดเลยนะตูน ตูนสี่รอบแล้ว
อุ้ย ระเบิดเขาวะ
ห้าแล้ว
ยัดอยู่รอ
อ้าวไม่มีเสียง
โอ้ยไม่ได้เล็งทำไมวะโดนนะ อ๋อไม่ต้องเล็งก็ได้ มันไม่ต้องเล็งนี่มันรัวไหม
รัวรัวมั้ง
อ้าวติดไม่มีเสียง
ของแม่งไม่ drop เลยว่ะ
นี่ก็ไม่ได้เลงนะเนี่ยลองยิงมั่วๆดู
ป๋าอยู่เมืองไหนตอนนี้
แคมป์เนี่ย
<coughs> งั้นก็อยู่ใกล้ๆคนชื่อกะปิเลย
เหมือน
ยังไม่มีใครติดเลย
เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ เหมือนมันของมันไม่ drop อ่ะ
ไม่ไม่ไม่ไอคนชื่อไอเนี่ยเป้อะไรเนี่ยเขาหาอยู่ก็ล่ะเขาอยู่ตรงนี้อยู่ใกล้อยู่ อยู่ใกล้ใกล้ ใกล้กันกับพี่เป้
เบิดแล้ว
ไม่รู้มันเอาไปขายแล้วก็ไม่รู้
อยากรัวนะเนี่ยไม่ได้รัวเขาเลย
โอ้โหเอฟไม่น่าช่วย โอ้ย
เดี๋ยวนี้แม่งไม่ ขึ้นกลางถนน
เอานี่ยังไม่จูงมา เอาตาม เหมือนกัน โอ้พี่ออสมันรอดจนตายอ่ะ
ยามึงแทบไม่หมดเลย ขวดเดียวเกิดมาคือเรือ
เกิดมาต้องปลาเล่นหน่อย
โอ้โห
เฮ้ยร้อน
โดนเอือดยาไม่ดอกเลย
รัวใครรัว
รอ เป็นสองแล้ว
ครับ พี่เหลา
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิโห
เราเคลียร์แล้วเคลียร์ ไปไม่ไหวแล้วนี่ หัวก็หน่อย
ไปเปลี่ยนตัว
โอ้ยเออไม่ใช่ที่รัวนะเว้ยที่คนโหด หนึ่งพันที่รัว
อุ้ยไม่เลงเลยอะ แต่แรกๆก็น่าจะเลงนะหลังๆเริ่มขี้เกียจละ
จังไร
พี่ทำอะไรจี้
อุ้ยอีกี้คนตีน
ในป่ามันก็มีเซิร์ฟอ่ะ
ไม่รู้ว่าเหมือนของมันไม่มีดอก
ใช่ใช่ไม่มีเลยเลย จะมีสายมีดเลย
ไม่ใช่ความจำเป็นนะ
ขี้เกียจเล่นนะ
มาเข้าบ้านหลังนี้
โหยโดนไอ้กี้จนได้เลย
ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ปืนแล้วมา ยิง
ในป่ามีตัวอยู่บนโซนบนป่ะ
อ่าไม่ได้
เต็มหน้า
มีแค่เต็มอยู่อ่ะ
ไปไปไป ไป
จะจบอยู่แล้วนี่หว่า ยังไม่ติดรัวเลย รัวอีกแล้วสอง
โซนก่อนว่าไม่ได้เลย
ก็ใส่โซนดูก็ได้
ยาไม่มีเลย
เอ็กสองไม่ติดอ่ะ โอ้ยติ๊กตีว่า
ใครรัวสองรอบติดเลยอ่ะ
โดนมันก็ติดดิมันซูมนี่หว่า
เอ้าเกี่ยวด้วยเหรอ
ไม่ไม่
มันจะเกี่ยวเห็นเห็นเต้บอก เห็นเต้บอกว่าซูมซูมต้องซูมนะ
เฮ้ยงงเว้ย
อะไรงง
สับไปสับมาสับสับแล้วยิงไม่ออก
โอ้ยรัว
อะไรอะไร
รัวชัดเลย
ยังจะแดงแล้วเนี่ยอีกนิดนึง
ตกนิด
หนึ่งแสน
ป๋าหาเซิร์ฟป๋าห้องนี้
ไม่รู้ว่าเกิดไหนนะ
อีก
สับไม่ออกแล้วปวดนิ้ว
ไม่ได้ไม่ได้
เดินเดินยิงแล้ว
เย็บเราดีกว่าป๋าไปเล่นกับคนชื่อเป้อะไรเนี่ย
เอาเวนจบเลย
เขาจะมาป่ะเราไปถามดู